ส่วนที่ หนึ่ง ความเป็นมาของสวัสดิการ สวัสดิการการยืมอุปกรณ์การเรียน หนังสือ คอมพิวเตอร์ เครื่องมือ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม มีนโยบายส่งเสริมการศึกษาแก่นักศึกษาที่มีฐานะยากจน ขาดแคลนอุปกรณ์ในการเรียน และเห็นสมควรที่จะได้รับการช่วยเหลือจากทางมหาวิทยาลัย โดยการจัดหาอุปกรณ์การเรียนการสอนให้นักศึกษายืมเรียน เป้าหมายและขอบเขตสวัสดิการ ทำให้นักศึกษาที่ไม่มีคอมพิวเตอร์ แท็บเล็ต หรือคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก ได้ใช้ในการศึกษาหาความรู้ภายในมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย การออกแบบสวัสดิการนักศึกษาใหม่ การยืมอุปกรณ์การเรียนการสอนออนไลน์ ด้วยมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม มีนโยบายส่งเสริมการศึกษา แก่นักศึกษาที่มีฐานะยากจน ขาดแคลนอุปกรณ์ในการเรียนออนไลน์ และเห็นสมควรที่จะได้รับการช่วยเหลือจากทางมหาวิมหาวิทยาลัย โดยการจัดหาอุปกรณ์การเรียนการสอนแบบออนไลน์ แท็บเล็ต ให้นักศึกษายืมเรียน สำรวจความคิดเห็นของนักศึกษาเกี่ยวกับสวัสดิการเดิมและใหม่ นักศึกษาที่มีฐานะยากจนขาดแคลนอุปกรณ์ในการเรียนออนไลน์ เห็นสมควรที่จะได้รับการช่วยเหลือจากทางมหาวิทยาลัย โดยการจัดหาอุปกรณ์การเรียน การสัมภาษณ์ผู้ที่เกี่ยวข้อง ให้ผู้ที่เข้ามาใช้บริการสวัสดิการทำแบบสอบถาม ข้อเสนอแนะเพื่อการพัฒนาสวัสดิการการนักศึกษา เปิดโอกาสให้นักศึกษาได้ใช้สื่อเทคโนโลยีให้เกิดประโยชน์มากยิ่งขึ้น และทำให้ประหยัดค่าใช้จ่ายทางบ้านได้ดีมากอีกด้วย